เอา สวัสดีทุกคน พามาดูเจ้าเครื่องอัดแมสซี่หน่อย อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
ไหนครับ
อัดรุ่นไหน
พี่
อ๋อ รถไถใหม่เหรอ เออ โอ้ แมสซี่ครับ แมสซี่ ช่วงนี้หลายคนกำลังมองๆ อยู่ครับผม เครื่องอัดฟาง ว่าจะเล่นรุ่นไหนดีครับ รุ่นยอดฮิต รุ่นราคาแพงก็มีแมสซี่ครับ น่าจะแพงที่สุดแล้วแหละ อัดได้ไวมากครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถล้อแทร็กครับผม รถไถลากประหยัดน้ำมันมากกว่าครับ มันไปมีข้อเสียตรงที่ รถไถลากเนี่ยมันลงนาหล่มไม่ได้ นาน้ำไม่ได้ครับ เลยรถแทร็กก็ได้เปรียบอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเป็นสภาพพื้นนาแบบนี้นี่ รถไถประเภทนี้ได้เปรียบกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าครับ ตู้อัดของแมสซี่นี่ รูปทรงของเขาค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายครับ แต่การทำงานของเขานี่ไวเลย คล่องตัวครับ น้ำหนักเบากว่าจอห์นเดียร์นะ ใช้คูโบต้า L5018 เป็นต้นกำลัง ก็โอเคครับผมคล่องอยู่ ปีหนึ่งนี่ได้หลายแสนนะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับผม แล้วก็ไม่พูดเล่นด้วยครับ บวกลบค่าใช้จ่ายค่าเชือกค่าน้ำมันค่าอะไรไปก็เหลือนะ ถ้าทำงานอัดงานอัดฟาง แบบเต็มที่นี่วันหนึ่งวันละ700ก้อนวันละ900ถึงพันเนี่ย ส่วนตัวทุกคนชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ได้ฮะ แต่ในร้านขายนี่รุ่นนี้แพงที่สุดอะ ฟางทองแทรกเตอร์นี่แมสซี่นี่ถือว่าแพงอะ ที่ฟางหนาๆนี่ เป็นไงลูกพี่
ครับ
อัดได้สวยเนาะ อัดได้ดี
ถ้าฟางมันแห้งอย่างเงี้ยได้สวยอยู่
เนาะ
ถ้าเพิ่งเกี่ยวได้2-3 วันนี่ยากมากเลย
ยากเนาะ
ครับผูไอตัว
ก็สวย
ผูกมันไม่ค่อยผูกด้วย
จุดบัตรนะ ถ้าฟางเปียกใช่ไหม
ครับถ้ามัน
อ๋อ
เหมือนกับว่ามันยังไม่ลืมต้นอ่ะ
ครับ
ฟางยังไม่ลืมต้น
อ๋อ มีส่วนด้วยใช่ไหม
มีมากเลย
มีส่วนด้วย
เกี่ยวมากเลย
อัดไวไหมแมสซี่เนี่ย
มันก็ธรรมดาครับเหมือนกับปีที่แล้วพี่นุ้ยถ่ายรูปอ่ะ
คล่องอยู่คล่องอยู่
ปีที่แล้วอ่ะ ชนะไอ้จินตคามตั้ง300 จินตคามผมได้
เหรอ
1,000
อ่า
จินตคามได้800เองมันต้องเล่นมิดถึง2
เหรอ
ทุ่มอ่ะ
อ๋อ
ถึงได้ไอ้พัน
ได้ ได้เยอะกว่าล้อแท็กอีกนะ
ได้เยอะกว่า
<laughs> จริงแล้วเนี่ยล้อแท็ก
เห็นในหน้าเขาพูดนะ
อืม
มันก็ลงมาพูดกับผมนะ
จริงๆแล้วดิ ถ้าเทียบกันน่ะล้อแท็กอ่ะ ประหยัดไอ้สู้ประหยัดน้ำมันพวกนี้ไม่ได้หรอกนี่ดีกว่า แต่มันไปได้เปรียบตรงนาที่มันเป็นหล่มอ่ะ ถ้าเป็นนาประเภทนี้นี่โอ้ย ล้อแท็กเหอะ รถไถนี่คล่องสุดละ
นี่ยังไงไม่รู้เราแท็กไม่มาเลย
มาแล้วไง
มาวะ
มา
มาอยู่ไหน
แต่ว่าอยู่ที่นู่น มาอยู่2 คัน รถไถลาก1 คัน
เห็นเขาในหน้าก็ว่าไม่ได้มานะปีนี้ตรงนี้
โอ้สงสัยไม่ได้มานี่มั้ง แต่จริงๆน่าจะมาที่นี่นะทุ่งมันใหญ่นะ
เห็นเขาว่านะไม่เขาไม่ได้เอามาที่นี่
อ๋อ อ๋อเอ๊ะไม่เป็นไรไว้ให้เจ้าถิ่นได้อัดบ้าง
ไม่เอามาลง
ฮะ
ครับ
ให้รถเจ้าถิ่นได้มีงานบ้างเออ อะไรก็มาหมดนี่เจ้าถิ่นไม่เหลืออะไรเลยนะอาชีพอะ
ใช่
ทำมาหากิน
ถ้าเดี๋ยวไม่ว่าจะรถเกี่ยวรถอะไรเนาะ
ยังไงก็แบ่งๆให้
ไอ้รถเกี่ยวเนี่ยโอ้โห
เจ้าของพื้นที่เขาได้ทำงานบ้างนะ รุก <laughs> เฮ้ยมันฝนจะมาเนี่ย
เมื่อคืนมา โอ้เมื่อคืนอัดไว้ตั้ง
อ่า
พันเกือบ1,100อ่ะ
แล้วคนทันไหม
ไม่ทันถ้ามันพ้นมาจริงๆไม่ทัน
เนี่ยดู เนี่ยลมเลยลมเหมือนฝนจะมานะ
ครับ
อืม
เมื่อคืนอัดไว้ ไอ้บ้านอะไรนะดาราน้อยอ่ะ
อืม อืมอ๋อ
พันกว่าก้อนอ่ะ
อืมอันนี้พี่เป็นนายหน้าใช่ไหม คือเป็นเจ้าของ
ไม่ผมเจ้าของรถ
พี่เจ้าของรถฟาง
ครับ
อ๋อวันนั้นใครขับพี่ขับบ่
ผมขับผมได้เอาลูกน้องมาปีนี้ไม่ไหวเอาลูกน้องมาขับ
อ๋อ ปีอ๋อปีนี้ลูกน้องมาขับ <laughs> แต่รู้สึกว่าลูกน้องไม่ค่อยซิ่งเท่าลูกพี่นะ
<laughs> ขี้เกียจขี้เกียจบังคับ
<laughs> เออ
ให้ก็ไปเรื่อย
เออ เอาพี่เป็นไงสรุปแล้วอันนี้ซื้อมานานยัง
ซื้อมา ได้3 ปีแล้ว
หมดแล้วมั้ง
โอ้มันเสร็จตั้งแต่ว่าไปถ้าว่าไม่ได้หักอันนั้นอันนี้นะ
เออ
มันเสร็จตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
จริงเหรอ อัดฟางนี่นะ
ครับ
มันเท่าไหร่นะ
ค่ารถอัดนะ
ครับครับครับ รถอัดซื้อมาเท่าไหร่
รถอัดซื้อผมซื้อมือสองปะ
ซื้อมือสอง กี่แสน
มือสองกับเมื่อกับ ต่อกันงี้มาไม่ใช่ซื้อมาจากร้านพวกนรินทร์พวกไอ้
อ่า อ่า อ่า
อ่างไอ้ฟางทอง
ฟางทองอ่า
พวกไอ้อะไรนะ ที่อยู่ใกล้ลำดวนอ่ะ
อืม
อันนั้น ถ้าซื้ออย่างนั้นแพง
400,000 กว่านะ
ไม่ไหว 390,000 370,000
อ๋ออ๋ออันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ผมซื้อมาซ่อมเองนะ
อืม
280,000
280,000นี่ขนาดซ่อมเองนะ
280,000ซื้อ280,000มาซ่อมเอง
มาซ่อมอีก
หมดอีก30,000ค่าโรง
โอ้ปาไป 300,000กว่า
ค่า ครับ
อ๋อ
แต่ว่าไปมันก็เขาก็ให้กล้าให้นะ ให้ว่าให้กำไรนะ
เหรอ
ผมไม่กล้าปล่อย
จริงใช่ อ๋อ
เพราะมันหายากไง
มีคนมาขอซื้อต่อไหม
ขอซื้อ จริงๆ
<laughs> นี่ขอซื้อให้ราคาเท่าไหร่
เขาก็ให้320,000ผมไม่ขาย
อ๋อเออว่าของมันทำเงินได้เนาะ
ครับ
เอาพี่ปีหนึ่งนี่ได้กี่ก้อนเนาะพูดออกมาจากใจเลย
ปีหนึ่งผม ปีที่แล้วได้ 20,000เกือบ25,000
แล้วมันตีเป็นเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่
300,000 กว่า
300,000 กว่าป๊า
ก้อนละ 15 บาทไง
ด แล้วหักค่าเชือกค่าน้ำมันอะไรนี่เท่าไหร่
หักค่าเชือก ค่าน้ำมันหักไป ปีหนึ่งนะปีที่แล้วหมด40,000
เออ 40,000
กลับมาอยู่นี่นะ40,000
โอ้โหแล้วมันเหลือตั้งเป็นแสน200,000 กว่าเลยเหรอ
ก็ค่าเชือกอีก หักไปหักเลยหักออกเลยแสนกว่าบาท
แสนกว่า
แสนนิดๆครับ
อ๋อก็เหลือตั้ง200,000เนี่ย แสดงว่ามันก็ทำเงินให้เราได้ดีนะอัดฟาง
มัน ก็พออยู่ได้ครับ
อืม
ว่าค่าในหน้าด้วยไง
ในหน้าก้อนเท่าไหร่
คนละ2 บาท
2 บาทอ๋อ แต่พูดจริงๆว่าโอเคนะผมว่ามันก็เลี้ยงตัวมันได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ด้วย
โอเคครับ ครับ ครับผม
ของพี่มีรถอะไรบ้าง
ไหน
เนี่ย มีรถเกี่ยวไหม
ไม่มี
มีอัดฟาง
มีรถอัดฟาง
อันนี้เริ่มอัดได้กี่วันแล้ว
ได้4 วันวันนี้
4 วัน
ครับ
อืมท่านนี้ก็อัดก้อนเท่าไหร่
ตอนที่เขาอัด15 บาท
15 บาท
ครับ
โอ้รอแท็กตั้ง20
22
22 24แล้วมั้งตัวนี้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ปีที่แล้วว่า 22เขาเบรกไว้หน้าปากทาง
ปัจจุบันนี้24 แล้ว อืม ปัจจุบันนี้24เลยเห็นเคยได้สอบถาม
ไม่น่าเขาเงียบๆทีนี้นะแต่ยินเขาว่าเงียบๆมันยังไงไม่รู้
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืมอืม
เพราะว่าเห็นคนในว่าคนที่ว่าเขาบริโภคอ่ะเหมือนกับว่าเขาเจ้าของฟางอ่ะอัดไปปุ๊บ
อืม
ไอ้รถแท็กอ่ะตามดินมันอย่างเงี้ยมันโอเคถ้ามันเปียกๆมันจะดูดเอาทั้งเปียกทั้งไรแล้วก็
อืม อืม ดูใช่ใช่ วัวก็ไม่กินอีก
ครับไอ้แล้วก็ไอ้อะไรนะเห็ดขึ้น
อ๋อรามันขึ้นราอ๋อมันเปียกอะเนาะเพราะมันเล่น
ราเห็ด ครับ มันดูดเอาเลยมันปัดเอาจากดินมาเลย
เล่นดูดเอา จริงๆแล้วถ้าข้าวมันเปียกมากมันก็ฟางก็ไปถือว่าไม่งามเท่าไหร่
ครับ แต่ถ้าดินอย่างนี้มันก็ยังไงอัดรถไหนมันก็สวย
อืม ใช่ใช่เออมันสวยทุกก้อนเลย
ทุกก้อนทุกคัน ครับ
บางคนที่เป็นพ่อค้าเนี่ยเขาก็เลือกเหมือนกันนะ
ครับ
เออเพราะว่าก้อนบางทีเนี่ยเอาน้ำยาวแล้ว ไอ้ก้อนหนึ่งกี่เม็ดพี่
น่าจะอันนี้ผมตั้งไว้น่าจะเม็ด10 เซน
เม็ด10 เซนอ๋อก็เห็นมาตรฐานอยู่เม็ด10 เซน อืม โอ้โห300,000
ถ้าเป็นเม็ด20นี่มันจะคีเรนิดหนึ่ง
อ๋อ
คีเรเพราะอะไรมันยาวด้วยตอนที่เขาค้นไปเนี่ยมันจะหักงอลงมา
อ๋อ อ๋อใช่ใช่มันจะงอ
ครับ เหมือนกับว่าพวกไอ้ที่ว่าคนภาคกลางมันจะ
อืมอืม
ส่งมาธรรมดามันแค่อัดแค่เม็ดแค่นั้นเอง
ครับ อืม อืม
เม็ดหนึ่ง
ครับ
เพราะมันขนง่าย
ครับ
มันไม่หักมันไม่งอมันไม่หลุด
อืม
เพราะมันตึงไง
ครับ
ถ้ามันยิ่งยาวมันก็ยิ่งหย่อน
ครับ
เพราะฟางมันหนัก
อ่าเอาอย่างงี้พี่ <coughs> เมสซี่เนี่ยมันมีข้อเสียไหม
แม็กซี่มีข้อเสียไหม
ที่จุดที่ซ่อมบ่อยอะจุดที่ซ่อมบ่อยมีอะไรบ้าง
มัน แล้วแต่บางคนจะเล่นนะพี่
เหรอ
ครับแล้วแต่บางคนจะชอบ
อ๋อ
แต่แถวภาคอีสานเนี่ย แถวเนี่ย
อืม
เขาจะเล่นแม็กซี่
เมสซี่นะสุรินทร์อะไรก็เล่นกันนะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็ผมอยู่ที่สุรินทร์
บ้านพี่อะอยู่สุรินทร์
ครับ สุรินทร์
อยู่แถวไหน
แต่ผมมาอยู่กับน้องเขย ที่ว่าจะมีรถเกียวผมเดินไปดูไอ้เนี่ยไอ้นา4 ไร่อย่างนี้มีรถเกียวอ่ะ
อ่าอ่า
เกียวอยู่เนี่ย
ครับ
ครับ ผมอยู่ที่สุรินทร์
อ๋อ อืม
เลยผมมาอยู่อัดฟางนี่
อ๋อ
ให้เขาหางานให้ครับ
บ้าอ๋อคือบ้านเกิดพี่อยู่สุรินทร์ใช่ไหมแต่พี่ก็มาหารับจ้างหากินฟางแถวนี้
ครับ หากินที่นี่ ครับ
ก็กินในหน้าไป
ครับให้เขาก้อนละ2 บาท
อ๋อ
เหลือ13 บาท
แล้วที่บ้านล่ะมีอัดไหมรถเยอะ
เกือบทุกบ้านนะ
ทุกบ้านเลย
เกือบทุกบ้านนะ
ที่มีเครื่องอัดฟางนี่นะเอ๊ะผมเคยได้ยินเหมือนกันนะแถวละแถวอำเภอเลย
บ้าน search ดูเลย บ้านแสงซับแสงตะวันเนี่ย
อ๋อ
มีทั้งรถเจาะบาดาล มีทั้งรถเจาะเข็มมีทั้งรถอัดฟาง
ผม เออผมไปซื้อรถดำมา
มีทั้งรถอะไรมีทั้ง
เอ๊ะ
ดีดยุงดีดบ้านมีทุกอย่าง
เออ บ้านแสงทรัพย์นี่ผมไปเอารถตัดต้นในรถดำอ่ะซื้อต่อแกเลย
ครับ อ๋อรถตะต้วนนะ เมื่อกับใกล้ๆพี่น้องกันอะไร
รถดำสีน้ำเงินน่ะเอามาเนี่ยอยู่นี่แหละ
ญาติกันนั่นเลย อ๋อ
บ้านแสงทรัพย์
ตะต้วนแกมาดูคันนี้แหละตอนแรกแกจะเอาคันนี้แหละ ผมซื้อแกโตมาจากใกล้ๆบ้านแกนั่นแหละ
จะเอา อ๋อ
แกก็กดลงให้มันเหลือ25
อ่าแต่ไม่
เลยเจ้าของเขาไม่ขาย
อ๋อต่อราคาเลย
เลยผมก็ให้28 5,000
อ๋อ
28 5,000ผมอัดฟางเสร็จเอาไปให้อีกยี่ไอ้25,000ผมให้แค่25ก่อน
อืม โอ้มีเกือบทุกหมู่บ้านเลยเหรอทุกหลังคาเลยเหรอ
จริงตาต้วนก็มีทุกวันนี้แต่ก่อนแกขายทุกวันนี้แกก็มี
อ๋อ
แกตาต้วนทุกแกขายรถดำนั้นแกไปซื้อไอ้เครื่องตู้เอมาเจาะบาดาล
อ่าเครื่องเป่าอ่า
ตาต้วนอ่ะ มีซื้อตั้ง6 ล้อ6 ล้อไอ้ไว้คนเอไอ้รถเจาะบาดาลนั่นแหละ
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่ เอาแกมาเจาะอยู่
ตอนนั้นเล่นได้เงินเอามาเอาเพราะว่าไปนะบ้านนั้นเขาว่าเขาโชคโชนจับหากินทางนี้ไง
อัดฟาง อ๋อ
ก็มันได้ พออยู่พอกิน
อืม
หักนะหักไอ้นั่นหักไอ้นี่ไปมันก็เหลือสัก ว่าไปนะ2 เดือนนี่เหลือสัก150,000ก็โอเค
อ๋อใช้ระยะเวลา2 เดือนใช่ไหมอัดฟางพี่
ครับ
อืม
ตีนานๆนะตีเต็มๆเลยนะ
ครับอืม มันก็ดีกว่ารถไถเราว่างเว้นจากการไถนา
ก็ผมก็เอาไอ้ค่าว่าไอ้ค่าอัดฟางนี่แหละเอาไปชำระงวดรถไถ
อ๋อโอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยอ่า
นี่เอาอย่างนี้ไง ก็ให้มันวนเวียนกับตัวมันของมันเอง
โอ้ย รถผมนี่ไถนานี่ไม่ได้ค่างวดนะ
อย่างนี้โอ้ ผมทำอย่างนี้นี่เรือ2 งวด
<laughs> รถไถนะ
ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนผมลาก34
ครับเอาสามสี่ลาก
เอา34ลาก
อืม
เลยผมเอาไอ้คน34ไปเทิร์นที่ ไอ้กบิน
อ๋อเฮชานเฮชาน
ครับเฮชาน
เฮชานดังแท้เฮชานเนี่ย
ชาน ครับ
พรุ่งนี้ผมจะไปดู62อยู่
<laughs> แต่ MU นี่ผมไม่สนับสนุนให้ลาก
อืม
49นะหนักเกิน
อ๋อหนักเกินใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืม
หนักมาก
รถไถมันหนักใช่ไหม
หนัก4เกือบ4 ตันนะมันก็
โอ้ใช่แต่รุ่นนี้กำลังเขาดีนะ
ครับ รอบมันได้อยู่
50รอบโอเคอยู่
รุ่นนี้กับ 47 รอบได้อยู่
ครับ
ครับ มันพอเล่นพอฟัดพอเฟียงกันได้
อืมอืมอืม แต่ว่าไปดูแถวฟางทองอะไรในราคานี่ก็โอ้โหหลายแสนนะ
ครับ
เออจริงๆแล้วถ้าพูดไปเนี่ยมันก็สามารถส่งงวดรถไถได้นะ
ได้
อืม
ครับถ้าคนไม่มีหนี้เยอะก็ พอมีพอกินพอไปพอมีเงินฝากบ้าง
ใช่เออ อืมอืมอืม
ครับ
นี่ครับ นี่คือแนวคิดจากคนที่ใช้งานจริงครับผม
ก็เลยผมจ้างเขาขับมานี่ก็ก้อนละบาท
ก็ละบาทอ๋อ จ้างคนขับนะ
ในหน้า2 บาท15 บาทเนาะในหน้า2 บาทเหลือ13
อ่า อ่า อ่า
ให้ลูกน้องอีกบาทหนึ่งเหลือ 12
อ่า อ่า
นี่
อ๋อ
แล้วก็ไล่เป็นก้อนไปเลยไล่เป็นก้อน
อืม อืม
ค่าน้ำมันก้อนละบาท
อืม ค่าน้ำมันนะ
ก้อนละบาทเลยครับ
อ๋อ
จริงๆไล่เป็นก้อนเลย
ครับ
ได้500ก้อนเนี่ย หมด500 บาท
โอ้อืมน้ำมันเนี่ย
ครับถ้าหมดน้ำมัน1,000ได้พันนิด
เออ ครับ ครับ แล้วมานี่ได้กี่ก้อนแล้วเนี่ย
ๆมานี่ได้เห็นน้องก็ว่าได้ เกือบ 4,000 กว่า 4,000 นิดๆครับ
4,000กว่านิดๆอ๋อ
4 วันวันนี้
ก็ ปีนี้คาดไหมถึง คาดเป้านี่พอได้ไหม หมื่น กี่ก้อนนะ
ผมว่าจะ ให้ในหน้าเขาให้
20-30 หมื่นก้อนได้ไหม
เอาแค่20,000ก็โอเคแล้ว
อ๋อ เอาอย่างงี้อยู่ได้นี่ ถ้าอยู่ได้นี่เท่าไหร่
อยู่ได้นะ
อ่า
อยู่ได้ก็แล้วแต่พื้นที่เนาะถ้ารถเยอะรถไม่เยอะเงี้ย
อืม คือถ้ายิ่งได้เยอะก็ยิ่งดีเนาะ
ยิ่งดีแล้วก็ในหน้าเราก็ให้พิเศษ
อืม อื
นิดๆหน่อยๆเมื่อ
มอัดฉีดเลยนะ
3-4 พันเงี้ย
เออเอออัดฉีดเลย
ครับ โอเคลูกน้องเราก็ให้
อืม ครับ
พิเศษนิดๆหน่อยๆ
เอางี้พี่มันมีบล็อกเล็กบล็อกใหญ่เนาะ เขานิยมใช้
มีครับมี
ยังไงอะบล็อกอย่างบล็อก พวกบล็อกคูโบต้าอะไรเงี้ย
เอาคูโบต้าแถวนี้เขาไม่ค่อยนิยมไง
อ๋อ โดยมากนี่คือไหนเจ้าของนาใช่ไหมหรือว่ายังไง
คนที่ว่าคนที่มือกับที่ว่าเอาฟางไปบริโภคให้วัวให้ควายกินอ่ะหนึ่งมันเป็นจำพวกว่า
เอาฟางอ่ะ
คูโบต้าเนี่ยก้อนมันเล็ก
อ่า
เล็กปุ๊บ แล้วมันจะตีราคาให้มันเท่าเทียมกันกับไอ้บล็อกใหญ่
อ่า
แต่มาให้ความยาวได้จริงๆแต่
อืม
เขาว่าตัดให้กินไปมันไม่ได้เหมือนกับบล็อกใหญ่ไง
อ๋ออืม
ครับ แต่ไม่รู้นะ
อันนี้ อืมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะแล้วแต่คนเขาเลือกใช้กัน
การพูดไม่รู้นะ ครับ แต่เขาว่าไปบางคนเขาว่างบ คูโบต้ามัน600,000 กว่าไง มันไม่มีมือสองแต่ก่อนอ่ะ
อืม อืมอืม
แต่ทุกวันมันมีมือสองถ้ามีมือสองถ้าคนจะไม่รู้อยากเล่น มันก็ไม่ได้อะไรอีกเหมือนกัน
อ๋ออืม
ก็ตัวผูกมัดมัน
เหมือนกัน
บางคนมันรวนหมดแล้วไงมันไปหมดแล้วไง
อ๋อ อ่าอ่าชุดมัดนี่สำคัญเลยนะ
ชุดมัดสำคัญมาก
อืมอันนี้พี่มีวิธีดูแลยังไงชุดมัดเนี่ย
โอ้ยถ้า เมื่อกี้ก็ไม่ผูกเหมือนกันนะ
เหรอ
ตัวในที่ผ้าผมว่าไอ้ฟางยังไม่ลืมต้นอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นด้วย
ฟางมันดันกลับไปคืน
อืม
แล้วมันผูกไม่ทันแล้ว
ครับ
มันก็หลุดบ้างอะไรบ้างเงี้ย
โอ้ อ๋อ
ถามเจ้าของนาว่า ตาเพิ่งเกี่ยวได้กี่วันเลยเพิ่งเกี่ยวได้3 วันวันนี้
อ
ให้ผมืมาอัด
ม อ๋อคือเอาเกี่ยวหลังจากเกี่ยวแล้วกี่วันถึงจะสามารถอัดได้ดี
โอ้ยอาทิตย์กว่านะ
อาทิตย์กว่าแล้วก็ไม่เจอฝนด้วย
ครับ ครับ
แห้งๆเลยนะอาทิตย์กว่าเนี่ยคืออัดดีเลย
แห้งๆเลย ครับ ดีเลยนี่เนี่ย
อ๋อ แต่ถ้าเกี่ยวเสร็จไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยก็
พนันเลย
อืม
รถคนไหนเก่งๆให้มาอัดดูเลยไม่ผูกเลย
เออ <laughs>
ผูกบ้างไม่ผูกบ้างอะไร
โอ้เป็นอย่างนั้นด้วยเนาะ
จริง
โอ้
ถ้าของแม็กซี่นะ
อืม
ถ้าของคูโบต้าหรือของอินเตอร์หรือของจอห์นเดียร์นี่ผมไม่รู้อะ
ไม่รู้
ครับ
อ๋อแต่แมสซี่
ให้ผมไปดูให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ใช่เป็นช่างไอ้พวกนั้นแต่พวกนี้ผมก็ไม่ได้เป็นรู้มากเท่าไหร่หรอก
<laughs> อืม
แต่ เฉพาะแก้ไขของตัวเองอะถ้าไม่รู้ก็โทรไปถามน้องอย่างเงี้ย
อืม ครับอ๋อมันไม่ค่อยงอแงเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
เออ โอ้เจ๋วเลย อยากได้เหมือนกัน
แต่ <laughs> ตอนแรกว่าจะขาย
ฮะ
เมียว่าอยากได้128 228
อ่าตู้อัดนะ
อันนี้มันครับอันนี้มัน22ไอ้124
124
ครับ
อ๋อมันมี124อะไร
124 128 228
อ่า อ่าแล้วมันดีกว่าใช่ไหมยังไง
ไอเขาว่ามันดีกว่ามันอัดได้ก้อนเร็วกว่า128กับ228
อ๋อ
โซ่มันใหญ่
อืม
เหล็กมันหนาด้วยอะไรด้วยทุกอย่างมันใหญ่หมดหนัก
อืมอืม เอาจะขายก็บอก กับช่องเลยจะขายเท่าไหร่ตั้งไว้เท่าไหร่ ไม่เพื่อต่อรองได้ราคาเราก็
<laughs> โอ้ตอนนี้ไม่พูดหรอก
<laughs> เผื่อ FC เห็นแหมอยากได้เหลือเกินนะโอ้ อืม
จริงๆมันตอนแรกว่าจะขายให้น้องที่น้องเขาอัดอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ว่าจะไปเยอะผมตอนแรกเขาไปเอาเขาเดินดูเนาะทั่วเพราะว่า
อืมอืม
ผมมีตังค์แค่นี้เองพี่
อืม
ผมผ่อนได้ไหม ผ่อนได้แต่ใจพี่ก่อน ผมว่าขายให้30เนาะ
อืม
ผ่อนได้พี่ให้ผ่อนแค่ 50,000
อืม
เกี่ยวไอ้50,000ที่ว่าให้ชำระมาทีหลัง50,000 ให้เอาให้ผมก่อน
ผ่อน ให้วางดาวเท่าไหร่
25ให้ดาวให้วางดาว250,000
อ๋ออืมแล้วก็
เพราะรถผมฟิตหมดแล้วไง
อืม
ไม่ใช่ว่าไอ้เละตุ้มเป๊ะแล้วขายน้องมาดูไม่ได้
อืม อืมอืม เออ อ๋อวางไป250,000แล้วก็ส่งเป็นงวด
ครับ เลยเขาไม่เอาเขาไปเอาที่นรินทร์
อ๋อดาว
ดาวนรินทร์ป้ายขาว
อืมอ๋อ
ป้ายขาวมันจะถูกกว่าไอ้นี่เกือบ40,000
อืม
ไอ้นี่สามสมมุติว่านรินทร์นะมาจากนอกโดยตรง
ครับ
ไอ้นี่มันเกือบ370,000
อืม
370,000แต่ไอ้นู่น320,000
อืม ครับครับ
งั้นอ่ะเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะ
อ๋อ
เพราะป้ายขาวมันจะเบาแล้วก็เหล็กมันจะบางนิดนึง
อ๋อ
เหมือนกับอัดไปมันบวมครับครับ
อืม คุณภาพก็ต่างกันใช่ไหม
ครับคุณภาพต่างกัน
อืม อันนี้ก็เลือกใช้กันเด้อ
<laughs>
ตามตาม
ตามคนชอบเนาะ
นี่ ตามคนชอบ
ครับ
แล้วก็เราก็ปรึกษาคนมีประสบการณ์นะครับผมนะ
นั่นแหละ แต่ว่าไป คนบ้านผมอ่ะโอ้มีทุกคน จริงๆ
โอ้รถไถทุกบ้านเนอะรถไถ
รถไถมีทุกบ้าน
โอ้โห
ทุกวันนี้มีแต่50
อืม
36มีน้อย40มีแค่ 3-4 คัน
อืม
มีแต่เขาเอา36 34ไปเทิร์น
เอา50
เอา50
อ๋อ เออ
แต่ MU ไม่มี
อืม
เพราะว่าเขา มันจะตีดินอะที่ว่าเราลงทำนาตีดินตีอะไรเงี้ยถ้ามันเปียกมันลงไม่ได้
อืมอืมอืมมันหนักหนักน้ำหนักเกินเนาะอืม
เพราะมันหนักเกินอะ แต่50เนี่ยมันกำลังพอดีไง
ครับ
น้ำมันก็กินพอดีพอดีไปเรื่อยๆครับ
กินน้อยเนาะ อืมอืม โอ้วันนี้ ได้ความรู้เยอะเลยครับผม
เฮ้ยตะลุย
<laughs> ได้สูตรทำมาหากินแล้วอะทุกคน โอ้โหเจอพี่ชายแนะนำมาซะ เอาซะหลายคนอยากจะ มีธุรกิจแบบนี้เลยนะทุกวันนี้ก็
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้รถตัวนี้มาจากบ้านไหนตะลุย
ไม่รู้นะ
ไม่เห็นเขาบอก
อืม
ไอ้นั่นน่าจะ60หรือ70
อ๋อ
ใหญ่เกินอ่ะ
โอ้
ไอ้รถด้านเล็กๆดิโอ้
อ๋ออ๋อ ไอลากจอห์นเดียร์เปล่า
ไม่ใช่
ฮะ
นี่แม็กซี่อยู่ตัวนี้แม็กซี่ครับ
นี่ อ๋อรถใหม่ไหม
รถไทยใหม่
9808หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันผมดูจากไกล
อ๋อ9808มั้ง อืม
ไปมันหนักเงิน
หนักหนักหนัก
มัน ยังไงไม่รู้มัน
รถใหญ่เนาะ <laughs> บางคนกะว่าจะมาลุยลมหรือเปล่า
<laughs> โอ้
<laughs> เดี๋ยวมาติดลมขึ้นมาเดี๋ยวจะเหนื่อยเลยนะ
โห
เออ
วันนั้นครึ่ง3 ชั่วโมงกว่าจะเอาขึ้นได้
นี่ ติดลมอ่ะ
ติด ไม่ติดโลว่าติดโคลนเลยจมทั้งคันทั้ง
อ๋อ ทั้งรถไถทั้ง
ข้างหน้าข้างหลังอะครับ จมเลย
<laughs> เออแต่ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะพี่เนาะ
ไม่ค่อยใหญ่
อืมคล่องดีคล่องตัวดี
ปีที่แล้ว บูคนเดียวกับนายหน้าปีนี้ไม่ไหว
อืมครับ ครับ
หาลูกน้องมาช่วย
อ่ะหาลูกน้องไปอ่ะ
ครับ แบ่งกันใช้
<laughs> มีโอกาสน่าจะจัดมาอีกคันมั้งนะ
โอ้ไม่ไหวครับบริหารไม่ได้หรอก
อ๋อ
ถ้าสองคันเนี่ยจ้างลูกน้องคนหนึ่งถ้าเราไม่ได้ควบคุมอ่ะ
อืม
มันจะเละตุ้มเป๊ะเลยอีกคันหนึ่งนะ
นี่ อ๋อ
เพราะเขาไม่ได้คิดว่า
อืม
รักษารถเราเขาคิดว่ารถบริษัท
อืม เออ
กูเหยียบยังไงก็ได้ให้จะได้ก้อนกู
ให้จะได้งานใช่ไหมเออใช่ใช่
เขาคิดเป็นก้อนก้อนละบาทไง
อืมอืม
พันได้พันก้อนเขาก็ได้1,000 บาท
อืมพวกนี้ถ้าวิ่งไวเกินไปนี่มันเป็นยังไงมัน
โอ้มันข้อเสียมันเยอะครับ
เหรอ เหมือนว่าอยากจะได้งานไวๆวิ่งแบบเหยียบเอาเลยอ่ะ
นั่นเลย ถ้าเราได้ฟิตเครื่องดีๆเนี่ยมานี่ตาย
อ๋อ
แพงด้วยอะไรมัน
ครับ โดยมากใช้เกียร์อะไรพี่
ผมใช้แต่เกียร์ 2 แค่นั้น
เกียร์ 2
ครับ
2 โลไฮ
ครับ
2 ไฮ
ครับ
อ๋อ บางคนบอกใช้เกียร์โล 4 อะไร
โล 4 คือว่าฟางมันหนา
อ๋อ ถ้าฟางหนาเป็นโล 4
ครับ
อ๋อ
ฟางหนาจัด เกี่ยวถึงพื้นอ่ะ ข้าวล้มเกี่ยวถึงพื้นเนี่ย อัดเลย
โล 4
ครับ โล 4 โล 3 เนี่ยอัด
ครับ
ถ้าเป็นฟางอย่างนี้ ถ้าเป็นผม ผมก็ใส่ 2 เลย วิ่งธรรมดาเลย
ครับ ครับ
ถึงวางสักกี่ไม้ก็ 1,600 1,500 1,600
ครับ
เนี่ย มันจะอยู่ระดับนี้ ถ้าเกินจากนั้นมันจะรถอัดฟางมันจะกระชาก ไอ้ตัว ไอ้แขนกวัก ไอ้ที่ว่ากวักฟางเข้า
เร่งเร่งรอบอ่ะ อ๋อ รอบก็ต้องคงที่ด้วยใช่ไหม
เราเหยียบให้มันเสมอเสมอ แล้วก็มันก็คงที่อ่ะเหมือนกับเราตีดินอะ
อ๋อ ไปกระชากไปอะไรนี่ไม่ได้นะเบิ้ลเครื่องอะไรนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้
อ๋อ
ก็เหยียบให้มันเสมอเสมอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ครับ แล้วแต่คนเนาะ
บางคนก็ตั้งคันเร่งเป็นคันเร่งล็อกไว้เลย
ผมไม่ค่อยแนะนำ
เหรอ
ถ้าสมมุติว่าโซ่ขาด หรืออะไรหลุดขึ้นมานี่ จะทำไง ปลดทันไหม
อ๋อ กลัวปลดไม่ทันเนาะ
ไม่ทันหรอก
ครับ ครับ เอา โอเคพี่
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ ครับ
โอ้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม